สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเติม uc ในเกม pubg นะครับ เราต้องมี TrueMoney ก่อนในระบบ iOS ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับทุกคน ตามลูกศรเลย จากนั้นเลือกการชำระเงินและการจัดส่งนะครับ แล้วเราก็เลือกวิธีชำระเงินเลย จากนั้นเข้าเกม เสร็จแล้วกดบวก uc เลยครับ จากนั้นกด uc ที่ต้องการ ชำระเงินเสร็จเรียบร้อย uc จะเข้าทันทีเลยครับ เรามาลุ้นกันสักกล่องดีกว่า เอากล่องไหนดีนะ เอ กล่องนี้แล้วกัน ไม่เอา เอากล่องนี้แหละ กดไป ได้อะไรวะ ตึม เอาละ เฮ้ย สุดยอด กล่องเดียวก็มา ถ้าน้องๆชอบกดติดตามได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ